เหรียญหนึ่งบาทปีกาญจนาภิเษก สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ นะ สัญลักษณ์เป็นการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ นะแรกจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ แล้วก็เป็นการนำออกใช้ด้วยก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเอง นะ โรงกษาปณ์ที่ผลิตก็คือสำนักงานกษาปณ์จังหวัดปทุมธานีของประเทศไทยนะครับ นะส่วนผสมก็คือทองแดงกับนิกเกิล สันขอบก็จะเป็นเฟือง นะ ลักษณะเป็นลักษณะกลมนะยกขอบไม่มีการตกแต่งทั้งสองด้านน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัม นะเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรนะหน้าเหรียญด้านหลังก็จะเขียนว่า หนึ่ง บาทนะครับ นะ รัชกาลที่เก้านะครับ นะ จำนวนที่ผลิตนะครับก็มีจำนวนมากนะครับถึง สองร้อย เจ็ดสิบสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ นะ เพราะเหรียญหนึ่งบาทที่เป็นสัญลักษณ์ นะ ตรงนี้ก็จะปะปนอยู่ในท้องตลาดนะครับก็ยังหาได้นะครับ นะ เพราะเท่าที่ทดลองสุ่มแล้วก็มี นะสิบกว่าเหรียญนะครับจากเหรียญบาท นะครับนี่มาจากท้องตลาดแท้ๆเลยนะครับ นะ มันไม่ได้เป็นแลกเหรียญเก่าที่กระทรวงการคลังเพราะอยู่ในท้องตลาดยังมี มีอยู่มากนะครับสามารถเก็บสะสมได้ไม่ต้องไปซื้อในราคาที่ นะ แพงหรือถูกก็ตามแต่นะเราใจเย็นๆก็ค่อยรอนะก็สามารถเก็บได้ นะก็เป็นส่วนที่เราสามารถที่จะหาได้ในท้องตลาด นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึก นะแน่นอน ในอนาคตมันก็จะถูกเก็บสะสมนะ หาในท้องตลาดยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้ามีสะสมไว้ก็ดีนะครับนะในวันข้างหน้าเป็นการลงทุนประเภทหนึ่งนะครับ นะ ถ้าเราเก็บในราคาหนึ่งบาทมันขึ้นเป็นสามบาทถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งกว่าราคาทองอีกนะครับเพราะบางคนเก็บนะจากสองร้อยเจ็ดสิบสองล้านเหรียญเนี่ยบางคนเก็บเป็นหมื่นเหรียญเลยนะครับ นะมันก็สามารถทำได้นะ ก็ นะฝากไว้เป็นข้อคิดนะในแง่การลงทุน นะหรืออื่นๆก็ตามแต่หรือไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ